สวัสดีครับ กลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับอาร์มมีเมนูบิสกิตครับ ซึ่งเป็นบิสกิตที่เราใส่พวกช็อกโกแลตชิพนะครับ ใส่ถั่วลงไปด้วยนะฮะ รับรองว่าอร่อยมันแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งเมนูนี้อาร์มขอตั้งชื่อเมนูว่า Peanut Chocolate Chip Biscuit นะครับ ซึ่งเป็นบิสกิตที่รวมเอาความอร่อยเนี่ยใส่ลงไปนะครับ ส่วนผสมก็ไม่ได้เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมเมนู Peanut Chocolate Chip Biscuit นะครับ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ ไข่ไก่ เนยสดรสเค็ม น้ำตาลทราย ช็อกโกแลตชิพครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ อาร์มเลือกใช้เป็นช็อกโกแลตชิพที่แบบชิ้นเล็กๆนะครับ เวลาเขาผสมลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยมีตัวสีของตัวช็อกโกแลตเนี่ยสวยงามด้วยนะครับ ถั่วครับ เป็นถั่วลิสงนะครับ ซึ่งวันนี้อาร์มก็ซื้อที่แบบอบสำเร็จรูปที่เป็นแพ็คเลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย และที่สำคัญครับ อัตราส่วนผสมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot tv ครับ เรามาเริ่มทำเมนู Peanut Chocolate Chip Biscuit กันเลยดีกว่านะครับ คือเดี๋ยวเราจะนำของเหลวนะครับ ใส่ลงไป ได้แก่เนยละลายนะครับ ซึ่งอาร์มไปละลายในไมโครเวฟนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ วินาทีนะครับ พอให้เขาเป็นน้ำๆแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปครับ คนพอให้เข้ากันก่อน นะ พอไข่กับเนยเริ่มเข้ากันแบบนี้แล้วนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับจะมีความกรุบกรอบนะครับ อร่อยพร้อมกับตัวหวานๆจากตัวช็อกโกแลตชิพด้วยนะครับ นี่ ความกรุบกรอบก็มาจากตัวพีนัทของเรานั่นเอง หรือว่าถั่วลิสงนั่นเองนะครับ อ่ะพอได้ของเหลวแบบนี้แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนมาใช้ พาย ยางของเรา เราก็จะใส่ตัวแป้งนะครับลงไป ทีละครึ่งครับ แล้วก็คน คนตรงกลางแบบนี้แหละครับ แป้งจะได้ไม่กระจายนั่นเอง กวาดเขาลงมาให้หมดเลย โอเค พอได้แบบนี้นะครับ ก็ใส่ต่อเลย พอเราเริ่มใส่แป้งเยอะๆนะครับ ตัวบิสกิตของเราเนี่ยส่วนผสมของเราเนี่ย ก็จะคนแบบร่วนๆแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยรวมกันแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามานวดกับมือนะครับ โอเค ใส่ไปอีกหน่อย เหลือไว้ทำแป้งนวลนิดนึง พอแป้งเริ่มจับเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาใช้มือ ในการนวดเลย เดี๋ยวคนต่ออีกสักหน่อย นี่ โอเค พอได้เป็นก้อนๆ เป็น เอ่อ เนื้อหยาบๆแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ ถั่วลงไปเลยนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตชิพนะครับ เดี๋ยวซ้อนถ้วยไว้หน่อย ตอนนี้ยังติดติดมืออยู่นะฮะ คนก่อน นี่ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราจะ เอาแป้งนวลเนี่ย ลงไปที่ เขียงไม้เราเลย เดี๋ยวขอเช็ดนิดนึงครับ เดี๋ยวมันจะปนมาในส่วนผสมของเรา อ่า โรยแป้งลงไปนะครับ ให้กระจายหน่อย แล้วเราก็นำส่วนผสมนะครับ เทลงมา ทีละครึ่งก็ได้ ถ้าพื้นที่เราแคบแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้มือขยำเขาก่อน ต่อเลย เดี๋ยวอามนะครับ จะนวดด้วยมือเนี่ยจนส่วนผสมเนี่ย กลายเป็นก้อนที่แบบเนื้อ smooth แล้วนะครับ เนื้อเนียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งให้เป็นสี่ก้อนนะครับ แล้วก็ทำเป็นแท่งยาวๆ โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มนวดให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ ตอนนี้นะครับ ส่วนผสมก็กลายเป็นก้อนแบบนี้นะครับ เนื้อสัมผัสของเขาก็ นุ่มๆแบบนี้นะฮะ เนื้อเนียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งนะครับ ออกมา ให้ได้ประมาณสักสี่ก้อนนะครับ นี่ อัดแน่นด้วยเครื่องเห็นไหมครับ เครื่องแตกออกมาเลย ทั้งถั่วทั้งช็อกโกแลตชิพนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะ ปั้นนะครับ ให้เป็นแนว ทรงแบบนี้นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแท่งนะฮะ ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอบให้สุกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็วอร์มเตาอบได้เลยนะครับ ที่หนึ่งร้อยองศา เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ไฟบนไฟล่าง ไฟบนไฟล่างนะฮะ ถ้ามีแบบพัดลมก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าจะได้กระจายความร้อนได้ทั่ว โอเค เดี๋ยวอามจะทำอย่างนี้นะครับ ให้ได้เป็นแท่งแบบนี้ทั้งสี่แท่งเลย วางบนกระดาษนะครับ เดี๋ยวอามทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทาไข่ก่อนที่จะไปอบกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวบิสกิตนะครับ ก็พร้อมที่จะเข้าอบแล้ว แต่ก่อนที่จะไปอบกันเราต้องมาทาไข่นิดนึงนะครับ นี่ ทาบางๆครับ ให้ทั่วแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องแบบให้เยิ้มมากนะครับ เดี๋ยวสีเขาจะเข้มไปหมดนะ ทาแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวเรานะครับจะนำเข้าเตาอบประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าใส่ประมาณนี้ คือเขาจะยังไม่สุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่เขาจะสุกแค่ข้างนอกเนาะ ตรงกลางๆเนี่ยครับ เขาจะยังแบบยังไม่ค่อยสุกดีนะครับ แป้งเขายังแบบ ยังไม่ค่อยสุก เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นทาไข่อีกรอบ แล้วก็เข้าอบอีกรอบนะครับ ซึ่งเราจะทำงาน สอง step นั่นเอง โอเค งั้น step นี้นะครับ เราจะเข้าไมโครเวฟ เอ้ย จะเข้าเตาอบก่อนนะฮะ ประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ โอ้ มึนกับไมโครเวฟ โอเค เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของตัวบิสกิตนะครับ ที่เราเข้าไป สิบห้า นาทีนะครับ หน้าตาของเขาจะสุกประมาณข้างนอกนะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยแป้งยังมีส่วนที่ยังไม่สุกอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เป็นชิ้น นะฮะ วันนี้อ้ำขอหั่นเฉียงๆแล้วกันนะครับ ประมาณสัก อันนี้ขอตัดตรงนี้หน่อย จะได้วางได้นะครับ เวลาหั่นนะครับ กดลงไปเลยนะฮะ อย่าแบบยึกยึกยึกยักอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าตัวถั่วกับตัวช็อกโกแลตชิพเนี่ยอาจจะหลุดออกมาได้นะฮะ หั่นลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ กดข้อมือลงไปเลยนะฮะ แบบนี้ ส่วนตรงใบนะครับ หั่นส่วนนี้ออกไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ วางง่ายๆแบบนี้ฮะ โอเค ส่วนที่แตกหักไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งถั่วเนี่ยมันจะชอบหลุดออกมานะครับ ถ้าเสียดายก็บดถั่วก่อนก็ได้ก่อนที่ใส่ไป แต่อามว่าใส่เป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้แหละครับ มัน ได้ความกรุบกรอบดีนะฮะ โอเค ตรงนี้เราก็เคลียร์นะครับ เคลียร์วางไว้ข้างๆก่อน แล้วเราก็ นำบิสกิตนะครับ ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ทาด้วยไข่อีกหนึ่งรอบนะครับ บางๆนะฮะ นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็นำเข้าไปอบต่อนะครับ อีกประมาณ สิบ นาทีนะครับ รอให้สีของเขาเนี่ยออกเหลืองๆ จากนั้นก็พักให้เย็นแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มทาไข่แล้วก็ไปเข้าอบต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ตอนนี้นะครับบิสกิตของเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ เดี๋ยวอาร์มจะจัดใส่ในตะกร้าไม้หวายแบบนี้นะครับ ถ้าที่บ้านอยากจะเก็บไว้ทานหลายๆวันก็สามารถเก็บใส่ในเขาเรียกนะกล่องทัพเปอร์แวร์นะครับ หรือว่ากล่อง Lock and Lock อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่แบบปิดฝาสนิทนะครับ เก็บไว้ได้เลย นี่จะใส่ จานลงไปเอ้ยใส่ใส่ตะกร้าหวายของเรานะฮะ ลงไปแบบนี้ อันนี้ชิ้นหนานิดนึงนะฮะ โอเค จะทานคู่กับพวกชากาแฟตอนเช้าๆเงี้ยก็สบายเลยนะครับ อร่อยแน่นอน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบิสกิตนะครับที่มีทั้ง ตัวถั่วนะครับ หรือว่าตัว peanut นั่นเอง หรือว่าจะมีช็อกโกแลตชิพด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากจะใส่อะไรลงไปเนี่ยก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณผู้ชมเลยสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมนะครับ ได้ที่ channel ของเรานะครับ ที่ food travel dot tv โอเค วันนี้อาขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ